บ่าวไทโส้สวัสดีครับ ระออครับ ระออ คุณอากุไดนะครับผม หรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ FC เช้าวันนี้นะครับผม ฝนตกปรอยๆ นะครับผม FC โอ้ ข้าวก็น่าจะชุ่มฉ่ำนะครับผม ว่าข้าวมันจะเป็นวัชพืชนะ FC ฝนตกนะ เมื่อคืนตกก็ถือว่าซอยให้ข้าวสดชื่นขึ้นมาแหน่จักหน่อยนะครับผม แต่ก็บ่พอเป็นน้ำเป็นท่านะครับ เพราะว่าฝนบ่ได้ตกโดนแล้วนะครับ FC เนี่ย เดี๋ยวไปหายามจั่นยามบ่วงนะครับผม เช้านี้นะครับ นี่ครับ เบิ่งข้าวก็เริ่มเขียว จากที่เมื่อวานนี้ใบเหลืองๆ นะครับผม โดนแดดเผามาหลายมื้อนะครับ วันนี้ก็เริ่มชุ่มฉ่ำสีเขียวขึ้นมานะครับผม FC ตอนนี้ลุ้นให้ฝนตกแห้งๆ แล้วก็น้ำหลากนะครับ น้ำหลายนะครับผม ต้องลุ้นครับ เฮ้ย ตกใจควาย นึกว่าควายไผนะครับ ควายคุณตาเอาไปล่ามข้างห้วยนะ FC หม่องล่ามควายก็สิแคบลงแคบลงนะครับ วันนี้นะครับผม ว่าต่างเจ้าต่างเพิ่นก็สิหว่านข้าวแล้วนะครับ ควายก็หม่องกินหญ้าก็สิน้อยลงนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวก่อนสิไปฮอดจั่นก็ย่างเบิ่งข้าวไปนำนะครับผม บ่าเอ้ย ลองเบิ่ง ต้นหญ้าก็พอปานนั้นนะครับผม ปลูกวัชพืชนะครับ FC ข้าวเขียวขึ้นมาแล้ว FC ข้าวสวยขึ้นมา ติดน้ำฝนนะครับผม แต่อย่าว่าครับ ถ้าน้ำมา น้ำมาก็ปัญหาอีกอย่างนึงครับ หอยครับ หอยเชอรี่นะครับผม เดี๋ยว อันนี้ ตอนนี้น้ำเพิ่งมานะครับ ยังบ่โผล่มานะครับผม หอยเชอรี่มุดใต้ดินนะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งจักโตก่อน ข้าวอ่อนๆ จังซี่นะครับ หอยกินแป๊บเดียวนะครับนี่ คือบ่อยากใส่ยาฆ่าหญ้านะครับผม บ่อยากใส่ยาฆ่าหอยนะครับ นี่มา มาแล้ว มาแล้ว มานี่ ครับ เนี่ย ตัวขนาดนี้นะครับ กินข้าวนะ เอฟซี นะ ตัวใหญ่มันไม่กินครับ ตัวเล็กขนาดนี้แหละ เนี่ย สำคัญเลยเนี่ย ตัวมีน้ำมันก็เกลี้ยงหมดแหละข้าวนะครับผม นี่นะครับผม ตัวจิ๋วๆ แบบนี้แหละครับผม มันจะทำลายข้าวเรานะครับ นี่เห็นไหมนี่ ถ้าน้ำมันมาปุ๊บ ไม่รู้มันมาจากไหนอะ นี่นะครับผม เอฟซี ดูตอนเย็นครับ ตอนเย็นน่าจะเยอะขึ้นนะครับผม อันนี้น้ำมัน ฝนเพิ่งตก น้ำเพิ่งมา ยังไม่โผล่จากดินนะครับผม อันนี้ น้ำมางวดก่อนเนี่ยเกลี้ยงครับ หม่องนี้ครับ หม่องหลุมนี่ครับ หม่องน้ำขังนี่ ฝีมือหอยหมดครับนี่ เบิ่งนี่ครับ นี่ หอยเท่านี้ครับ กินข้าว เนี่ย ที่นี่นะครับ นี่แม่นหมดครับนี่ เบิ่ง ดู เอฟซี เป็นศัตรูตัวฉกาจอีกอย่างหนึ่งนะครับ ของชาวนานะครับ ปีก่อนนี่หนักนะครับ เก็บบ่หวาดบ่ไหวนะครับ ต้องใส่ยา ยาฆ่าหอยนะครับผม บ่จั่งซั้นหมดข้าวนะครับ สังเกตเบิ่งว่าหม่องใดที่มีน้ำขังเนี่ย ข้าวสิบ่มีเลยนะครับผม หอยจัดการหมดนะครับ นี่ อันนี้เป็นรอยที่หอยกัดกินนะครับนี่ ครับผมนี่ นี่เห็นไหมเนี่ยครับผม กำลังกินเลยเนี่ย ถ้าน้ำขึ้นมาหน่อยมันก็จะขึ้นตามน้ำโน้มข้าวลงมากินเลยนะ เอฟซี ดูเนี่ย เบิ่ง พี่น้องเบิ่งนี่ อันนี้คือยังบ่ได้ออกจากดินนะครับ นี่หอยนี่ เบิ่งมื้อแลงครับ เบิ่งมื้อแลง ผมพามาเบิ่งมื้อแลงนะครับผม เต็มนะครับ นะครับ แล้วก็มาเอา นี่ตัวสำคัญครับนี่ คือมันจะกินแต่ข้าวอ่อนนะครับผม ข้าวที่เดือนแรกถึง 2 เดือนนี่นะครับผม พอดีหอยกินสบายนะ เอฟซี ถ้า 3 เดือนขึ้นไปน่าจะแข็ง มัน หอยน่าสิเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วนะครับผม โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็พามาเลาะท่งเบิ่งหอยศัตรูของนาข้าวนะครับผม รอครับ รอ สวัสดีครับ